สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะพาไปเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า ไปค่ะ ไป เห็นแล้วจ้าพี่น้อง
มันเปื่อยมันละ
พอได้อยู่ดอก ได้อยู่ เฒ่าเนาะจ้ะ หาเก็บเอาตัวใดที่มันได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เฒ่าหมดแล้วจ้ะ แล้วก็หาเลาะเก็บตัวที่มันอ่อนๆ อยู่เนาะจ้ะเนาะ เสียดายเด้เนาะ เก็บเบิ่งตัวใดมันพอได้ ดอกใดมันพอได้ก็เอา ได้อยู่บ่ บ่ได้บ่ อันนี้เด้ นี่เด้ ได้บ่นี่
อ๋อ บ่ได้ เอา ไม่ดอกเนาะ
<laughs> ตัวมันแข็งเนี่ย นั่นเป็นได้อันนั้น บ่ได้บ่ จะเสียดายแต่ อันนี้ อ๋อ อันนี้แข็งอยู่ โอ้ อ่อนเนาะ เอ้า ดอกตุ่มๆ ก็มีตัวนี้ เขาต้องไปเหยียบนะ อยู่ไกลตาโพด เดี๋ยวบ่เห็น ไม่ได้ ได้บ่ เดี๋ยวถ่าก่อน นี่ได้อยู่ ชึบ เดิน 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 เอา อันนี้เนี่ย หน่อคือบ่ใหญ่ อันนี้เฒ่าแล้วจะเอาไม่ได้ อ้าว หนอน
หกงามกว่านี้
เอาได้ไหม เอาได้ แต่ว่าสิล้างบ่ได้ เพราะว่าส่วนสิได้เมือบ้านเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ได้เมือง่าย ส่วนสิหยอดน้ำกรดแล้ว ดอกนี้สวยอยู่จ้ะ ดอกนี้สวย ว่าจ้ะพี่น้อง คลิปเห็ดเฒ่าเนาะจ้ะ เอามาอูจ้ะ ได้ถ้วยหนึ่งอยู่จ้ะ มื้อนี้ได้บ่หลายจ้ะ ได้ถ้วยเดียวจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย